ข้อที่ 27 ครับ ข้อนี้เขาให้ตัวของ f(x) มาให้นะครับ ว่ามันคือลบ x กำลัง3ลบ 12x กำลัง2ลบ 45x แล้วก็บวก c นะครับ เขาบอกว่ามีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เท่ากับ 53 การที่มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์เท่ากับ 53 ได้เนี่ยต้องรู้จุดสูงสุดสัมพัทธ์ซะก่อน โดยการดิฟครับ พอดิฟแล้วจะได้กลายเป็นลบ 3x กำลัง2ลบ 24x ลบ 45 แล้วก็จับเท่ากับ 0 ดิฟตัวเลขค่าคงตัวเหลือ 0 นะครับ เอาลบ 3 หารตลอด กลายเป็น x กำลัง2บวกด้วย 8x บวกด้วย 15 จับเท่ากับ 0 แยกตัวประกอบได้กลายเป็น x บวก3คูณด้วย x บวก5ครับ จับเท่ากับ 0 และเราก็วาดเส้นจำนวน เพราะว่าเราจะได้ x มา 2 ตัวคือลบ3กับลบ5แต่สิ่งที่น่ากลัวของโจทย์ข้อนี้ก็คือ ตอนที่เราวาดเส้นจำนวนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเรียงจากขวาไปหาซ้ายเป็นบวกลบบวกเสมอไป อย่างโจทย์ข้อนี้ตัว f(x) เนี่ย ไอ้ตรงสัมประสิทธิ์ของดีกรีสูงสุดเนี่ยค่ามันเป็นเครื่องหมายลบ ต้องขึ้นด้วยคำว่าลบครับ แล้วก็บวก แล้วก็ลบ ส่วนวาดกราฟยังเหมือนเดิมก็คือวาดจากซ้ายไปหาขวา ลบนะครับ แล้วก็บวก แล้วก็ลบ เพราะฉะนั้นจุดที่ทำให้ได้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ก็คือ x ที่เป็นเลขลบ3นั่นเองครับ x ที่เป็นลบ3คือทำให้ได้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์ และเราเรียกว่า x ที่เป็นลบ3คือจุดสูงสุดสัมพัทธ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาก็บอกมาให้ว่ามันมีค่าเท่ากับตัว 53 มาแล้ว ดังนั้นนั่นก็คือหมายความว่าเราจะเตรียมตัวแก้สมการหาค่า c ครับ จากข้อมูลที่ได้มาคือ f ลบ3จะจับเท่ากับ 53 เพราะงั้นแทนค่าเข้าไปครับ จะได้กลายเป็นตัวของลบวงเล็บลบ3กำลัง3ลบ12คูณด้วยลบ3กำลัง2ลบ45คูณด้วยลบ3แล้วก็บวกกับ c จับเท่ากับ 53 27 แล้วก็ลบ3กำลัง2ได้9กลายเป็นลบ108ลบ10ลบ45คูณลบ3ได้บวก135แล้วก็บวกด้วย c จับเท่ากับ53ครับ ด้านซ้ายจะได้กลายเป็น54บวกด้วยตัว c เท่ากับ53แสดงว่า c ได้ลบ1ครับ เพราะฉะนั้นถ้า c ได้ลบ1เสร็จปุ๊บ โจทย์ข้อนี้ f(x) ของเราเขียนใหม่นะครับ จะได้กลายเป็นลบ x กำลัง3ลบ 12x กำลัง2ลบ 45x แล้วก็ลบ1โจทย์ถามว่า fc ควรจะมีค่าเท่าไหร่ โจทย์ถาม fc ซึ่ง c มันก็คือเลขลบ1ก็คือโจทย์กำลังถามว่า f ลบ1ควรจะมีค่าเท่าไหร่นั่นเองครับ กลายเป็นลบด้วยลบ1กำลัง3ลบ12คูณด้วยลบ1กำลัง2ลบ45คูณด้วยลบ1แล้วก็ลบอีก1ครับ ที่เหลือคือคำนวณครับระวังเครื่องหมายดีนะครับลบ1กำลัง3ได้ลบ1ก่อนลบลบกลายเป็นบวกลบ1กำลัง2ได้1กลายเป็นลบ12ลบ45คูณลบ1กลายเป็นบวก45สิ่งที่มันน่ากลัวมากสุดก็คือการสะเพร่าเรื่องของเครื่องหมายเนี่ยครับ บางทีแล้วเราอาจจะมีหัวสมองที่ไปไวมากครับแต่มือไม่สัมพันธ์กัน นะครับคิดไปไกลบางทีเครื่องหมายผิดก็ชีวิตเปลี่ยนนะครับ เรียบร้อยครับข้อนี้ตอบ33โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกันครับ